สำหรับธรรมะเนี่ยต้องลงมือทำนะ ความงดงามแห่งธรรมนี้ ประโยชน์นี้อานิสงส์นี้ใหญ่หลวงนัก แต่พวกเรากลับไม่ลงมือทำเอา น่าเสียดายนะ ไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ง่ายๆ โอ้ย ปฏิบัติไม่ต้องอาศัยครูบาอาจารย์หรอก มันยังไม่มาพูดหรอก เมื่อมึงทุกข์มา มึงจะนึกถึงพ่อแม่นี่ละก่อน ทุกข์ทางใจนะ สภาวะขึ้นมาเนี่ย ต้องการกำลังใจอย่างมากเลยนะ จะบอกให้ หลวงตาเคยฝึกมาแบบอุกฤษมาก การฝึกการหัดการปฏิบัติเนี่ยไม่เป็นรองใครหรอกหลวงตาเนี่ย มาพูดไม่อายเลยจักรวาลนี่เลยไม่ใช่โลกหรอก เรื่องปฏิบัติธรรมเนี่ย ยอมเป็นยอมตายเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาเลย อดข้าวอดน้ำอดหลับอดนอนเนี่ยโอ้ยน้ำหนักแปดสิบเก้าสิบเหลืออยู่สี่สิบกว่านี่ต้องต้องหามหิ้วปีกลงจากเขาอะ มอบชีวิตเป็นเดิมพันไปเลยกับธรรมะเนี่ย ให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไม่ดีมันตายไม่ตายให้มันดี ไม่ใช่อยู่ๆจะมานั่งพูดโม้ขี้โม้ <coughs> ไม่มีทาง ที่พูดเนี่ยไม่ใช่พูดว่าอยากให้คนเชื่อนะพูดให้ฟัง